สวัสดีค่ะพี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ คลิปนี้สาวน้ำยืนจะมารีวิวของฝากของต้อนจากสวนเกษตรต่างๆ ที่สาวน้ำยืนได้มีโอกาสไปออนซอนนำอาจจะบ่รีวิวทั้งเบิดนะคะพี่น้องมื้อใดสะดวกเด้อค่ะเด้อขอบคุณด้วยหัวใจค่ะ เวลาไปสวนนั้นสวนนี้ขอซื้อก็บ่ขายลางเทื่อมีแต่อยากฝาก แต่ถ้าเป็นไปได้กะรับเงินสาวน้ำยืนเนี่ยจักน้อยหนึ่งก็ได้เด้อค่ะเด้อสวนเกษตรผสมผสานหรือว่าสวนต่างๆ คือไปสาวน้ำยืนบ่ได้อยากไปรบกวนท่านนะคะก็คือถ้าแม่นสิ่งใดท่านค้าขายนะคะ สาวน้ำยืนก็ยินดีที่จะสนับสนุนเนาะก็ขออนุญาตได้ซื้อนำแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่ว่าที่ฝากต้อนมากะขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะตอนนี้ขอบคุณผู้ที่ติดตามคลิปวิดีโอต่างๆในช่อง YouTube อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนค่ะทักทายกันนะคะพี่น้องใต้คลิปวิดีโอต่างๆพี่น้องรับชมอยู่ไส เป็นกำลังใจอยู่ไสแน่ทักทายกันได้อยู่อำเภอใดจังหวัดใดเป็นกำลังใจซอยช่องทางใดแน่เบิ่งคลิปใดแน่บอกให้สาวน้ำยืนได้ดีใจนำแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะทุกสิ่งอย่างที่เฮา ได้ทักทายกันเนาะได้เห็นคลิปวิดีโอได้สื่อสารกันทุกช่องทางขอบคุณด้วยหัวใจอีหลีนะคะมื้อนี้สาวน้ำยืนมีโอกาสได้ไปถ่ายสวนอินทผลัมนะคะของพ่อเคนนายเคนอินทผลัมบ้านวังมนตำบลหนองเลาอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีค่ะขอบคุณพ่อเคนในส่วนของของฝากคืออินทผลัมนะคะพี่น้องคะที่ ฝากตอนมางามๆนะคะแล้วก็ขอบคุณก่อนหน้านี้ไปถ่ายสวนเกษตรผสมผสานของผู้กองดำนะคะอ้ายเนาะอ้ายดำโกสัมพีนะคะช่อง YouTube ของอ้ายเพิ่นชื่อว่าดำโกสัมพีนะคะแล้วก็มีพี่จุ๋มนะคะนี่คือภรรยาสุดสวยนะคะ <laughs> ของผู้กองดำเนาะไปออนซ่อนเพิ่นปลูกข่าเหลืองเพิ่นเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานหลายๆอย่างเพิ่นก็ฝากต้อนบ่ว่าจะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะพี่น้องคะนี่กินบ่ทันสุกจนง่อมแล้วนะคะนี่ <laughs> สุกจนง่อมแล้วนะคะหวีงามๆใหญ่ๆจังซี่เพิ่นขายหวีละ25 บาทพี่น้องเพิ่นก็ฝากต้อนนะคะแล้วนอกจากนั้น ยังมี ยกบ่ไหวเดี๋ยวเด้อ <laughs> เดี๋ยวเด้อว่าซั่น มีบักฮุงสุกบักฮุงสุกนี่ได้มาบักฮุงฮอลแลนด์อย่างดีมีบักฮุงสุกนะคะแล้วที่อยู่ทั้งหน้านี่ก็จะมีทั้งกล้วยหอมทองกล้วยหอมทองนี่จากสวนเกษตรผสมผสานของอ้ายสุรศักดิ์ศรีโคตรกับเอื้อยกัญญานะคะแก้วมังกรแก้วมังกรนี่กะบอกว่ามื้อนั้นกลับบ้านเอามาจากบ้านอยู่อ้ายแล้วก็บ่ยอมมันคนละสวนเราอะ <laughs> จากน้ำยืนกับสวนน้ำยืนอันนี้มันจากนาเยียอ้ายเราว่าเราบ่ยอมแล้วก็ฝากตอนบักเงาะนี่เอามาจากบ้านนะคะแก้วมังกรก็งามงามบ่ได้ถามเราเราขายจังใดอุ้ยสวัสดีค่ะตื่นเบิดเลย
ตื่นยวบเลยบ่ตื่นยูบเลย
ตื่นยวบเลยไม่ จักเป็นไผมานั่งข้างๆสิตื่นยวบเลยเปิดไมค์หรือยังโอเคนะคะหลายอย่างอัน
ตื่นยวบเลยเปิดละ สวัสดีครับ
กล้วยนี่อ้ายแล้วให้มาเป็นหวีอยู่เด้อ แต่ว่ากินเหลือ3หน่วย
ก็เมื่อกี้ก็สองแล้วเด้
แต่ว่ากินเหลือ3หน่วยล่ะคือลูกชายก็กินเนาะกล้วยหอมนี่เนาะลูกชายกินคือทั้งบ้านกินกล้วยหอม ส่วนกล้วยน้ำว้านั่นจะกินอยู่3คนมีน้องแพงมีสาวน้ำเงินแล้วก็มี คุณสามีนะคะนี่เพิ่นชื่อว่าพี่พชระนะคะ เพิ่นบ่ได้ซื้อคนมีค่าเด้
คนมีค่า
หลายๆคนเอิ้นแต่คนมีค่าก็สาวน้ำยืนนะคะเพิ่นชื่อพชร
โอ้ย
คนเกิดวันจันทร์ใจดี ใจดี ใจดีใจดีคนเกิดวันจันทร์
ปื๊ด
บัดตานี้ก็มีบักซีดา
อินทผลัม
บักซีดา
ผักซีดาก็ของพี่สุรศักดิ์
ของพี่สุรศักดิ์ศรีโคตรและเอื้อยกัญญา
ครับ เอื้อยกัญญาเนาะ
จ้ะแซ่บแซ่บกรอบฝรั่งกิมจูเนาะ
ฝรั่งกิมจู
แมนมื้อนี้
ได้แว่นใหม่ด้วยนี่
แว่นใหม่มาจากไสอีก
แม่นแว่นสายตาแว่นใหม่ ตัดใหม่
ตัดแว่น
เกือบ
เฒ่าแล้ว
3,000 กว่าบาท
ได้มาจากไสอีกอย่าบอกได้ว่าของฟรี
ของฟรี
อุ๊ย <laughs> อีหลีบ่ไปได้มาจากไส ฮะ
ก็ คลังแว่นตาเมืองอุบลนะครับ
เดี๋ยว ฮะ
คลังแว่นตาเมืองอุบลนะครับ
เดี๋ยวหยับกล้องแป๊บหนึ่ง
อยู่
<laughs> หยับกล้องมาซะ เห็นไหมโอเค
ก็ฝากด้วยนะครับก็
จ้ะ
ใครที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับพี่น้องชาวอุบล หรือว่าทางวารินชำราบนะครับหรือว่าเขตรอบตัวอำเภอจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ มีปัญหาเรื่องสายตานะครับหรือว่า
จ้ะ
อยากได้แว่นสายตา
ค่ะ
แล้วก็พวกกรอบ หลากหลายยี่ห้อนะครับ
กรอบเลน
เลนรวมไปถึง แว่นกันแดด
ค่ะ
นะครับคลัง แว่นตาเมืองอุบลนะครับซึ่งเปิดใหม่
ค่ะ
อยู่ที่ห้างสุดสาครอุบลนะครับตรงข้ามกับ คุมประพฤติจังหวัดอุบลนะครับถนน พิชิตรังสรรค์นะครับอาเฮียสาครนะครับ
เฮีย
อาเฮียชยากรนะครับเราเปลี่ยนชื่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นเพิ่นเปลี่ยนชื่อเป็น
อาเฮียชยากรนะครับกับ
เฮียชยกร
เพิ่นเปิด ร้านแว่นร้านคลังแว่นเมืองอุบลนะครับเพิ่นเปิดวังมือสองมือนี่แหละนะครับ
จ้ะ
วันอาทิตย์นะครับเพิ่นก็
ก็ต้องค่ะ
ให้ไปทำโฆษณาให้นะ
จ้ะ
ให้ไปเฮ็ดโฆษณาให้พอดีพอดี
จ้ะ
แว่นตาเจ้าของนั่น มันตกอยู่หน้าร้านแล้วก็เจ้าของก็เหยียบแตกพอดีเลย
ต่อหน้าต่อตาบ่แม่นดอกเพิ่นอยากได้ใหม่พี่น้องทำท่าเอาแว่นตาลงแล้วก็เหยียบอยากได้อันใหม่นะคะ อาเฮียเห็นพอดีอ๋อบ่
เห็นพอดี แว่น พอดีแว่นตัวนั้นเป็นแว่นสำเร็จที่เขาซื้อมาราคาก็บ่แพงปานใด
อืมค่ะ
แล้วก็อายุการใช้งานมันก็เป็นซี่ ถลอกปอกเปิกเบิดละ
เดี๋ยวตั้งใจเหยียบทิ่มว่าซั่นเถาะ
บ่แม่นมันตกอีหลี
อาเฮียมาเห็นพอดีบ่โอ้ก็สิพอดีโพดก็สิ
ไอ้เหี้ยมาท่านเห็นเด้ มันตกเขาแล่นข้ามถนนเนาะแล่นข้ามถนนมา
ค่ะ
มันตกปุ๊บเขาก็เหยียบพอดีเขาก็หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาก็ถือเข้าไปในห้างนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ไอ้เฮียก็รู้ตนยังไงล่ะไม่เป็นไรพชระเดี๋ยวเฮียตัดให้ลูกน้องตัดให้ใหม่เพิ่นว่า
โอ้ยเนาะขอบคุณนะคะเฮียเด้อ
บ่พอ 20นาทีนี่บ่พอ20นาทีนี่
รวดเร็วทันใจ
ก็ประมาณทั้งกรอบทั้งเลน
จ้ะ
ก็คือไปตรวจใหม่เลยนะครับ
จ้ะ
มีเครื่องตรวจสายตาคอมพิวเตอร์ใช่ตรวจวัดใหม่ตัดใหม่เลนใหม่
ตรวจวัดใหม่ มาตรฐาน
ตัวนี้เพิ่นว่าคันเฮียขายก็อยู่ประมาณ3,900
จ้ะ ค่ะ
ตัดแว่นคือแว่นสายตานี่
จ้ะ
แพงไม่แพงอยู่ที่กรอบนะ
จ้ะ
ถ้ากรอบ ไม่ค่อยจะทนหน่อยมันก็ถูก
ค่ะ
แต่ตัวนี้เฮียว่าพชระใช้ไปจนอายุ90นู่นแหละเพิ่นว่า
โอ้ยอย่าปานนั้นเถอะเนาะก็สิไปตัดใหม่อยู่ดอก
ขอบคุณ
คือปกตินี่ก็คือห้างสูตรสาครจะลงโฆษณากับสาวน้ำยืนอยู่แล้วในรายการวิทยุคือ
แมน แจ่มเลย
ห้างสูตรสาครนี่เพิ่นจะ เป็น ตัดชุดเนาะ
ตัดสูท
ตัดสูทสำหรับท่านสุภาพบุรุษท่านสุภาพสตรีนะคะ
สำเร็จ ชุดข้าราชการ
ชุดข้าราชการชุดทำงานก็คืออยากได้เอาให้หล่อให้สวยออกจากร้านเลย
ไม่รอไม่ให้ออกจากร้านเฮียว่า
ต้องไป แม่น <laughs> ต้องไปห้างสุดสาครนะคะฝากพี่น้องเนาะถนนพิชิตรังสรรค์ในเมืองอุบลนะคะ เดี๋ยวมารีวิว อินทผลัมให้พ่อเคนก่อนละกัน บักเขียบนี้มาจากบ้านน้อยนามาจากบ้านค่ะ
มา ถึงฤดูกาล
เดี๋ยว อินทผลัมนะคะ จริงๆอีหลีแล้ว <laughs> สาวน้ำยืนไปก่อนหน้านี้ยังดิบอยู่เนาะก็พอดีว่าตอนนี้น้องตังลูกชายของพ่อเคน
แม่
ส่งข่าว อินทผลัมสุกแล้วเด้อเอื้อยว่าซั่น เชิญไปชิมแหน่ว่าซั่นนะคะเชิญไปชิมแหน่พอเพิ่นจะเปิดสวนแล้วค่ะเพิ่นจะเปิดสวนวันเสาร์ที่9กรกฎาคมนี้นะคะอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องที่เห็นคลิปวิดีโอนี้ไปชมสวนอินทผลัมของพ่อเคนนำกันอยู่บ้านวังมนตำบลหนองเลาอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีสาวน้ำยืนลงคลิปไปแล้วนะคะพี่น้องไป
มีคนถามทางอยู่
ค่ะไปชมไปชิมค่ะอินทผลัมนี่ขอซื้อพอจังได้พอกับบ่ขายให้
ถามทางเดี๋ยวสิบอกให้เนาะ
พ่อมีแต่จะฝากพ่อกับแม่ใจดีแฮงรวมไปถึงน้องตังนำโอ้ยทุกตาขอบคุณน้องตังหลายๆนะคะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ แบ่งปันเนาะแล้วก็พ่อใจดีแฮงสาวน้ำยืนเห็นแล้วก็แบบ โอ้ยจักสิว่าจั่งใดนอกจากจะเอามารีวิวให้พ่อนะคะคือสิ่งที่เฮาซอยกันได้คือเอามารีวิวให้พ่อยืนยันว่าบาฮีเนื้อเยื่อ 100% หวานแซ่บกรอบ
หวานอีหลีนี่
หวานอีหลีพี่น้องนี่
หวานกรอบ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นิดนึงแล้วก็ล้างมาแล้วนะคะนี่หวานกรอบแซ่บอีหลีนะคะ
เอาไปใส่ตู้เย็นแม่น
แล้วพอใจดีจังใดปีนี้ คือเก่าเหมือนเดิม 9 กรกฎาคมนี้นะคะพี่น้องไปชมสวนไปชิมพ่อบอกว่า กินจนอิ่มก็ได้ ให้ชิมฟรีพี่น้องกินจนอิ่มก็ได้ แต่ว่ากะโอ้ยเนาะพี่น้องคนเฮาสิกินได้หลายปานใด หลังจากกินแล้วพี่น้องมักชื่นชอบพี่น้องกะซอยอุดหนุนคุณพ่อในเด้อค่ะเด้อปีที่แล้วเจอพายุถล่ม ทิ่มไปครึ่งสวนพี่น้องสูญเงินไปทำแม่นขายนี่เกือบ 500,000 อยู่ดอก
ขายบ่ทันเบิดเนาะ
ค่ะแม่น
พายุมาแล้วน้ำมันท่วมถ้ามาแล้วมันลดเลยไม่เป็นไรแต่ที่นี่ขังเลยอ่ะ
มันแช่อยู่3 มื้อได้มั้ง
ขังอยู่ 3มื้อแม่น ต้นมันก็เลยดูดน้ำขึ้นไป
หน่วยเขาก็
ลูกมันก็เลยแตก
แตกเป่งตกนะคะเสียหาย
แม่น
ก็คือ
บ่แม่นเฉพาะสวนพวกเคนดอกเป็น
เป็นเกือบเบิดสู่สวนอรรถนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้พ่อว่ากะหวังว่าเราจะบ่เจอเหตุคือปีที่ผ่านมาเราก็ฝากพี่น้องไปอุดหนุนกันหลายๆ ใจดีอีหลีพี่น้องสาวน้ำยืนเห็นแล้วกะ จักจะ เอามารีวิวให้พี่น้องได้ฟังจังใดถึงความใจดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทั้งครอบครัวนั่นแหละนะคะ
คือเพิ่นให้ชิมเนี่ยเพิ่นให้ไปชิม
ค่ะ
เวลาไปสวนเด้อ
จ้ะ
เพิ่นบ่ให้ไปเก็บลูกหล่นลูกตกที่มันอยู่กับพื้น
ค่ะ
มาชิม
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าอยากชิมให้เด็ดชิมเลย
คือกินจากหน่วยทั้งต้นเลยนะคะพี่น้องจากช่อเลย
แม่น ให้เด็ดชิมเลยเนี่ยจากช่อเลยจากจั่นได้เลยเนี่ยแบบชิม
ค่ะ บ่ต้องไปเก็บหน่วยหล่นนะคะพี่น้องคือหน่วยหล่นยังดีอยู่เด้มื้อนี้สาวน้ำยืนไปเก็บมาเบิ่งอยู่แต่แม่ก็พ่อห้ามเด็ดขาดบ่ให้กินก็เลยว่ามันเป็นหยังพ่อมันยังดีๆอยู่บ่ได้บ่ได้พ่อบอกว่าสิ่งที่มันหล่นลงไปแล้วมันบ่ดีแล้วพ่อว่า
มันบ่ดีคือหนึ่ง
ค่ะ
มันอาจจะเป็นมีเชื้อราเชื้อโรคสองก็คือ
เขาหล่นไปดิน
มันหล่นกับดินน่ะมันเหี่ยวมันบ่หวานว่าตามตรงเลย
ค่ะ ก็มีอยู่หน่วยหวานก็จะมีอยู่แต่พ่อบ่ให้กินพ่อบอกว่าบ่เอา
อืม เราชิมบนต้น
ค่ะ คือจะกินก็ต้องกินของดีให้ด้วยใจให้ด้วยของดีเพราะฉะนั้นพี่น้องคะพ่อให้ใจแล้วพี่น้องไปเด้อค่ะเด้อไปออนซอนนำกันพ่อบอกว่ามาชิมซื่อๆบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง โอ้ยสาวน้ำยืนจักสิว่าจั่งใดค่ะพี่น้องคะไปฮอดเนาะเฮาชิมแล้วก็ซอยอุดหนุนนำแล้วกันเนาะสาวน้ำยืนบอกให้แล้วกันเพราะว่าพ่อบอกว่าชิมซื่อๆก็ได้บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังบัดตานี้อินทผลัมนี่
พันบาฮี
ด้วย ค่ะเพิ่นบอกว่าราคาแพงหลายคนเว้า แต่เขาประโยชน์หลายพี่น้องจริงๆผลไม้ทุกอย่างมีประโยชน์แต่ว่าถ้าในส่วนของอินทผลัมนี่เขาก็จะมีประโยชน์หลากหลายคือกัน อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับสายตาเบิ่งคันนี้เว้าเกี่ยวกับสายตาซอยบำรุงสายตาซอยแก้กระหายถ้าสมมุติว่าเราหิวน้ำเนี่ยเรากินอินทผลัมเนี่ยเราจะชุ่มคอนะคะลดการอักเสบลดเสมหะในคอซอยป้องกันในส่วนของ โรคเกี่ยวกับ หัวใจนะคะแล้วก็ซอยลดระดับน้ำตาลในเลือดลดคอเลสเตอรอลนะคะอีกหลายๆอย่างพี่น้องสาวน้ำยืนว่าประโยชน์เขาก็หลายคือกันแล้วหลายคนบัดตานี้ถ้าไปซื้อมาเบิดฤดูกาลบ่ได้กินเด้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กิน พี่น้องคะ พี่น้องสามารถเอามาแล้วก็เก็บใส่กล่องเด้อแล้วใส่ในตู้เย็นพี่น้องจะเก็บได้นานหลายเดือนเลย แล้วก็จะเก็บสาวน้ำยืนก็บ่ได้วัดเบิ่งว่ามันจะเก็บได้นานจักเดือนแต่เขาเก็บได้นานอีหลีพี่น้องหากล่องหาตลับเด้อเอามาแล้วก็ใส่ช่องตู้เย็นไว้ แล้วกินเพื่อเอาประโยชน์อาจจะกินมื้อละบ่เกิน10หน่วยบ่ต้องไปกินหลายพี่น้อง ด้วยความว่าราคาแพงบางคนบอกว่าอุ๊ยกะละผลไม้จังซี้แต่ว่าจริงๆเขามีประโยชน์สูงมากพี่น้องลองไปค้นเรื่องประโยชน์เขาเพิ่มเติม แล้วก็ เก็บไว้กินแบบนี้ก็ได้คือเราซื้อมาพอเคนขาย300บาทหน้าสวนนะคะ300บาทหน้าสวนถ้าผู้ใดจะซื้อออนไลน์ก็บวกค่าส่งเพิ่มเติมแค่นั้น นะคะก็บ่ได้แพงจนเกินไปพี่น้อง300บาทเฮาก็บ่กินเบิดมื้อเดียวนะพี่น้องเก็บไว้หลายเดือนก็ได้อ่ะนี่พี่น้องไปซื้อไว้ช่วงนี้ราคาบ่แพงนี่คือจั่งเฮาใส่ไว้แบบนี้พี่น้องก็ปิดฝากล่องดีๆแล้วก็เก็บใส่ในตู้เย็น กินมื้อละ5หน่วย6หน่วย
ยิ่งแช่ตู้ยิ่งหวาน
เพื่อประโยชน์นะคะ
ครับ
ได้คือกันแบบนี้นะคะ
แล้วก็ พันธุ์บาฮีของพ่อเคนเนี่ย
จ้ะ
เป็น ปลูกจากต้นที่เพาะเนื้อเยื่อ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ไม่มีเพี้ยน
ค่ะ
คือหวานยังไงก็หวานอย่างนั้น
กรอบแซ่บอีหลีพี่น้องค่ะ
ใช่ แต่ว่าบางสวนเนี่ย เขาจะเอา ต้นพันธุ์ที่เพาะเมล็ด พวกนั้นน่าจะกลายพันธุ์จะเพี้ยนสำคัญสุดคือฝาด
ฝาด
ใช่ฝาดครับ
<laughs> ยอมรับว่าฝาดอีหลีพี่น้อง
แต่ตัวนี้บ่มีฝาดเลยครับ
จ้ะ
นี่
ขอบคุณหลายๆนะคะคุณพ่อมื้อนี้แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนำเนาะที่ ออนซอนนำกันหลายคนสอบถามเข้ามาแล้ว ว่าคลิปออกไปปั๊บเนี่ยเส้นทางบอกเส้นทางขอพิกัดของ <laughs> จ้ะ
เดี๋ยวผมสิบอกทางให้เนาะ คันมาจากทาง
จ้ะ
อำเภอเขื่องใน
จ้ะ
นะครับ จากเขื่องใน มาถึง ตรงข้ามโรงเรียนบ้านแขม
จ้ะ
จะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้าไป
ค่ะ
ป่าใหญ่ดงอ้อนะครับก็ไปตามทางเลย
ค่ะ
นะครับจะไปเห็นป้ายวังม่นเลยนะครับ
จนฮอดบ้านวังมน ค่ะ
หรือถ้าไปจากเมืองอุบลนะครับ ไปจากเมืองอุบลนะครับก็ไปจนถึง โรงเรียนบ้านแขมนะครับเราเลยโรงเรียนไปนิดนึงมันจะเป็นยูเทิร์นกลับมาอีกเลนนึงเนาะ
ค่ะ
คือเลนกลับไปยูเทิร์นมาจาก
ค่ะ
ทางเขื่องในนะครับก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกันตรงข้ามหน้าโรงเรียนบ้านแขมเลยนะครับ
จ้ะ
ครับถ้าเกิดมาจากทั้งม่วง30เด้ ม่วง30ก็ฮอดหอนาฬิกา
ค่ะ
นะครับฮอดหอนาฬิกาก็เลี้ยวซ้ายนะครับ มาเลยทะลุมาออกทั้ง บ้านแขมเลยนะครับทางผ่านนะครับ
ค่ะ
ถามเอาโลด
ถามว่ารถ
บ้านวังม่นหนองเรา
ไปซอยกันชิม ซอยกันชิมอุดหนุน
เข้าไปฮอดวังม่นแล้วก็ถามโลดพี่น้องพอเคียนมืดบ้าน
พี่น้องพอเวิร์ดบานว่าซั่นเนาะอ่ะฝากไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้รีวิวให้เบิ่งแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกสวนขอบคุณทุกฟาร์มที่สาวน้ำยืนได้มีโอกาสไปออนซอนในสิ่งต่างๆที่พี่น้องเฮ็ดนะคะขอบคุณทุกการติดตามสำหรับผู้มาเบิ่งเป็นกำลังใจเราสามารถเป็นกำลังใจให้กันได้บ่ว่าจะช่องทางใดก็ให้ได้ช่องทางหนึ่งเอาแบบนั้น
เห็นเฮากิน
จ้ะ คือบ่ทันกินให้พี่น้องเบิ่งอยู่จ้ะก็สั่งมา
คันอยากกินน้ำ สั่งจังไดสั่งออนไลน์สั่งสาวน้ำยืนเลยก็ได้แอดไลน์สาวน้ำยืนเลย
พอเคนก็ได้ค่ะ
แมน
เบอร์อยู่ในคลิป
แต่ว่าพอเคนเพิ่นกะจะบ่มีเวลาออกมาส่งให้คือปีที่แล้ว
ก็มีลูกๆอยู่ดอก
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเอาสาวน้ำยืนน่ะล่ะ
นะ
<laughs> ต่างคนต่างโยนกันเด้พอเคนกับสาวน้ำยืนน่ะสาวน้ำยืนก็ว่า เอาเบอร์พอเคนเอาเบอร์พอเคน เบอร์พอเคนก็ว่า เอาเบอร์สาวน้ำยืน
แซ่บๆเนาะแซ่บอีหลีหวาน
โลนึง300บวกค่าส่ง
แซ่บ แซ่บพี่น้อง
บ่จะบาทเนาะ
ค่ะ แซ่บ นะ
นี่ล่ะ 087 595
ข้ากินอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะอ่ะ087
595
595
59
24
ก็ พี่น้องชาวอุบลเด้อพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียง
ค่ะ
จะเป็นยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษ
ค่ะ แซ่บหลาย
ที่ใกล้อุบลเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดปลูกอย่างไว้นะ มีผลผลิตแล้วนะครับ
ผมเร็วประมาณ
ส่งข่าวสาวน้ำยืนเด้อ สิหาเวลาไปถ่ายไปโปรโมทสวนให้ในแต่ละสวนในแต่ละที่ครับ
สิไปกินซอยค่ะ สิไปกินซอยค่ะว่าซั่น
ถึงแม้ว่า
เว้าหยอก
<laughs> นะครับคลิปออกไปคนเบิ่งจัก500จักพันมันก็ดีกว่าบ่มีคนรู้จักเลยแม่นบ่สาวน้ำยืน
แม่นค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เบิ่ง500พันหรือมันโชคดีมันเป็นหมื่น20,000เป็นแสนก็ยิ่งจะโชคดี
ค่ะ
คือสินค้าที่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่าน จะเป็นกบเป็นเขียดเป็นอึ่งเป็น ปูเป็นปลาเป็น ผลไม้เป็นผักเป็น คือเฮาเฮ็ด
ค่ะ
อยากจะ ให้คน ภายนอกได้รู้นะครับ ให้เขาเห็น ว่าเฮาเฮ็ดหยังเฮาเอ้า <laughs> เฮาปลูกหยัง
เอาละ
เฮาเฮ็ดหยังขายอยู่นะครับ
ค่ะเดี๋ยวสาวน้ำยืนจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ให้แล้วกันเนาะ
แอดไลน์สาวน้ำยืนโทรสาวน้ำยืนเลย นะครับ 0875955924 เด้อ
จ้ะ ทุกอย่างฟรีค่ะ
ฟรี
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แซ่บอีหลีเนื้อหนา
เม็ด มันยังไงเนาะ
เวลาไปกินอยู่สวนน่ะ แปลกบ่ บางคนคิดว่าสิกินได้หลาย
เม็ด10หน่วยเบิดหลาย
10หน่วยอิ่มละ เพราะว่ามันเมื่อยได้รอน้ำ
มาพ่อ บอกว่าพ่อเคนมาพ่อหนูไปกินอยู่บ้านแล้วหนูกินบ่ไหวแล้ว
<laughs> นี่โลละ 300หน้าสวน
ค่ะ
คุยกับพ่อเคนพ่อเคนก็บอกเก็บบัตร ให้คนเข้าไปช้อปปิ้งเลยพ่อเคนว่า
ให้กินฟรีเลย
กินฟรีโลดแล้ว <laughs> โลละ300เด้
กินจนอิ่ม ขออย่างเดียวอย่าลักของเรา นะ ขอตัวได้หลายพี่น้องปีที่แล้วนั่นแม่เราเห็นกับตาเขาเจ้าเก็บใส่กระเป๋าคือตัดช่อใส่กระเป๋าค่ะโอ้ยอย่าหาเฮ็ดต่อพี่น้องเลยแค่พอใจดีกะ
ให้ ก็คือปล่อยเข้าไป
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเพิ่นก็เห็นซื่อๆเพิ่นก็เว้าให้ฟัง
ชมสวนได้เลยแมน คือเห็นใจกันเนาะ
ก็คือพอให้ชิมฟรีแล้วก็อย่าไปหาเฮ็ดจั่งซั้นเถาะพี่น้องเห็นใจกันนี่ก็ฟรีแล้ว
ให้กินให้ชิมแล้วแมน แม่เราก็ดีๆแล้วก็เราก็บ่ได้
เขาก็ว่าบ่เป็นหยัง
ว่าบ่เป็นหยังแม่
แต่ว่า ผู้ใส่กระเป๋าผู้ตัดเป็นช่อเป็นช่อใส่กระเป๋าก็มีเราว่าแต่ว่าแม่ก็เห็นอยู่แต่ว่าแม่ก็บ่ได้ว่าหยังเราว่า ก็อย่าไปหาเฮ็ดจั่งซั้นเถาะพี่น้องแค่กินฟรีนี่ก็เป็นบุญแล้วเดะนี่เนาะ แซ่บ พอละ
อยากชิมก็สั่งสาวน้ำยืนเด้อ